สวัสดีพี่น้องประชาชนทุก
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปเมื่อนี้สิกินเป็ดย่างเป็ดต้มกับนั่นนี่ตำบักหุ่งอ้าวไม่กินไม่กินไม่กินกินกินเลยนะ
คนนะคะ
กินลองมึงซิมึงดู
กินเลย
มากินเดี๋ยวหัว
เดี๋ยวหัวไป
จะหัว
อยากกินนะ ไอ้กินหมดตอน
อืมเขา
ไป
อือหือ
เผ็ดบ่
อะไรอยู่
ฮะได้บ่
นิดเดียว อือหือเสียตังค์
ในเป็ดนี่กินเป็ดนั่นน่ะ
เผ็ด เผ็ด
เผ็ดก็กินเป็ดแม่
คำเดียวเลย
อืออืออือ
ต้องแห้งไปกินเป็ดปะล่ะ
เป็ดยังยังเห็นบ่สุก
เป็นแซ่บจะตาย
ไป มาลุงเลยเป็ดพะโล้นะเนี่ยเอา กินไหม เป็ดนะเป็ดพะโล้นะ
นี่ดิ
เออ
ยายแอนเอากระดูกมันไว้เด้
ลึกให้หมา
ดูมาดูคนดีกว่า
มามาเมื่อนี้เลี้ยงลูกๆหลานๆ
บ่ได้เลี้ยง
ไม่เลี้ยง
เขาก็เลี้ยงตำหุ่งนี้ได้เนาะพระเติด
ของฟรี
อืมครับ
อืออือ
นี่ไงพี่แค่นี้
เนี่ย
ก็เป็นนี้
กินนะเป็ดมันสุกดีกินอย่างเนี้ยเปื่อยกินอย่างเนี้ยเอา เอา
พี่กินหน่วยวะ
เผ็ด
ฮะ
ได้ได้กินหน่วยเนี่ย
สี่สี่ก็หาม เอาเป็ดนั่นกินเป็ดนั่นน่ะมันเผ็ด
เผ็ด
คำใหญ่โจโจโหลดแดง
อืมอืม อืมอืมอืม
เผ็ด
อืมทำยังไงบ้างอืม
เอ้ยไอ้หิ้งว่าเผ็ดว่ะ
เพชรดิ
เอ้า
นี่เพชรก็ไปกินข้าว
โอ้โหคือกัน
อ่ะ
อือหือ
อืมคมปีเลย
บ่มันหาเม็ดแล้วแหละ
อืม
เออบ่มันสี่
มันหาเลยหาเม็ดเลย
แค่มีก็กินเลย มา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  แซ่บแซ่บ ก็ไปกินเป็ดเดี๋ยวนี้ อืม
เผ็ด
มาแม่กินเป็ดนะ เออ
หาหน่วย
อืม
พริกหาหน่วย
อืมมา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 
กินบ่ได้ดอกท้องเสีย
อืม อืม
บ๊ายบายเพชร
ไปเอามาใหม่นั่นนี่หว่าจ้อย
อืม
เขางามๆนี่หว่ามาใหม่
อืม
เอาว่าเอามามื้อนี้น่ะ
เออ
เขางามๆลวงสวง
มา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 
เผ็ด
สูคุยคำใหญ่ๆเนี่ยเป็นหยัง
อืม
เมื่อไรแห้งอัน
พี่น้องเอ้ยมาเผ็ดไม่แห้งเนี่ย
มันแซ่บโพดแซ่บเหลือแท้
แซ่บโพดแซ่บเหลืออันนึงเงินไปแล้วเผ็ดหลายทั้งสามอันนี่
เออ
เผ็ด
พูดคักสิ
บอกไว้กับไป
พูดนะอันนี้ก็น้ำตาไหลน้ำตาย่อยบาดเนี่ย ทั้งแซ่บทั้งกินทั้งไห้
เฮ้ย เฮ้ยเผ็ด ไม่ได้ เมื่อดังออก
ไผ
เมื่อดังเปิดเนี่ยออก
เอาคือออก
มันเผ็ด
เตี้ย ออกแล้วป่ะ
พุ่นน่ะเฮงๆก็ได้หน้าจนว่าแดงจึ่งครึ่งใบหู
อืม
คำใหญ่
ก็แดง
อืมโอ้ ย เฮงๆว่าคำยังไงวะสั่น
ไปแล้ว
เด็กน้อยบ่ไหวละ
ไปแล้ว เผ็ด ไม่อยู่แล้ว ยังไงต่อคนเดียวด้วยกัน
จับอยู่พัดเปิด เด็กน้อยบอกว่าเด็กน้อยเผ็ดว่าสั่นผู้ใหญ่สิสู้ตาย เผ็ดแห้ง จะได้ไปกรุงเทพแล้ว สองมื้อเจอกัน สมุทรปราการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามดีเด้อจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย